สวัสดีครับฟูวันนี้กลับมาพบกับ XIAOPARD กันอีกแล้วนะครับ วันนี้จะมาป้ายยาเกมใหม่นะครับ เกมนี้มีชื่อเกมว่า Ninja GodWar M นะครับผมเป็นเกมใหม่แกะกล่องเลยนะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้จะมารีวิวว่าระบบเกมเป็นยังไงนะครับผม ไปเลย let's go มาดูกัน ก็จะเป็นอันนี้ระบบเป็นเนื้อเรื่องนะครับ เป็นแนว turn based นะ แนว turn based นี่ครับ มี cutscene แบบนี้นะครับ อันนี้จะเป็น ulti นี่นะฮะ นี่มินาโตะ cutscene สูงจากบึ้ม ก็ประมาณนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ ระบบเกมยังมีอีกมากมายนะครับผม มีระบบกาชาปอง มีตู้กาชา มีกิจกรรมแจกมากมายเลยนะครับ มี quest รายวันให้ทำนะครับผม มี Battle Pass มี arena นะครับ แล้วก็มี dungeon นะครับ ดันรายวัน กิจกรรมมากมายเลยครับผม แจกของเยอะแยะเลยนะฮะ ถ้าใครสนใจนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คอมเมนต์หรือ description นะครับ ถ้าใครสนใจผมจะทิ้งลิงก์เพจ Facebook ของตัวเกมนี้แล้วก็เป็นลิงก์ดาวน์โหลดเกมนะครับเผื่อใครสนใจก็โหลดกันได้นะครับผมตัวเกมนี้จะมีแค่ Android นะครับผม iOS ยังไม่มีนะจ๊ะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน ถ้าใครชอบคลิปนี้กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าผมจะมาเปิดตู้กาชาปองให้ดูนะครับผมว่า อาจจะเกลือหรือจะรอดนะครับผมสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีจ้า